นี่พามาหยอด หยอดปุ๋ยครับ ฉีดปุ๋ย มันนานะครับ มันหลังนา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ลองปลูกมันสำปะหลังเบิ่งครับ ว่าจะเป็นแนวใด กับบรรยากาศตอนแลงๆครับ ปลูกไว้ห้าไร่ครับ ทางเอ่อพี่น้องเฮานะครับ หรือว่าที่ข้างเคียงนะครับ ก็จะเฮ็ดเป็นนาปังนะครับเนาะ ส่วนผมลอง ลองปลูกมันเบิ่งครับปีนี้ มันจะเป็นจั่งใด <laughs> ก็ลองพืชหลากหลายตัวเบิ่งครับ เฮาเฮ็ดข้าวแล้วบ่เป็นที่ประทับใจปานใด เลยลองมาปลูกมันเบิ่งครับ ไผมีข้อเสนอแนะแนวทางนี่ก็บอกได้เลยครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรก จักสิเป็นจั่งใดดอก <laughs> เฮ็ดครั้งแรกครับ บ่ได้มีประสบการณ์จักเทื่อ แต่มันก็เริ่มแตกแน่แล้วครับ ตัวนี้ปักไปประมาณเอ่อได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ น่าจะเป็นเอ่อวันที่สิบหกธันวานะครับ ที่ที่เริ่มปลูกเนาะ สิบหกธันวาครับที่เริ่มปลูก หยอดไปเรื่อยๆครับ อืมนี่ก็พวกหมาพวกหยังก็มาเล่นครับ มันหล่มมันหลุดไปซ่อมแซมไปครับ น้ำปุ๋ยครับที่ผสม จะมี เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะครับ ผมใส่ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ สูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ เสมอยี่สิบ จำนวนสองช้อนแกง แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โอ้ย ยี่สิบห้า ห้า ห้าครับ สามช้อนแกง แล้วก็ผสมกับ น้ำยาเลี้ยงราก อีกห้าสิบซีซีครับ ต่อถังเป้ น้ำ สิบหกลิตรครับ อันนี้ก็เบิ่งมา นำอินเทอร์เน็ตเพิ่นล่ะครับเพิ่นพาเฮ็ด เพราะว่าเฮาบ่มีประสบการณ์เนาะครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง ครับผมโอเคครับ เฮ็ดง่ายอยู่ครับ บ่ได้ ลำบากปานใด อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผม อ่า ฉีดพ่นต่อก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะค่ำก่อน โอเคครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่ง ในภายหลังเนาะครับเนาะ เบิ่งพัฒนาการไปนำกัน ครับผมสวัสดีครับ